สวัสดีครับ กลับเข้ามาสู่รายการทายดวงประจำเดือนของช่อง OSATI Channel นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทำนายดวงของทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนะครับ ประจำเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งก็จะเหมือนคลิปที่ผ่านๆมานะครับ คือผมจะทายหนึ่งคลิปต่อหนึ่งลัคนาราศีนะครับ และผมแนะนำว่าถ้าใครเนี่ยยังไม่รู้ลัคนาเกิดของตัวเองนะครับ แนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดนะครับ และเวลาเกิดสถานที่เกิดนะครับ ไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงต่างๆนะครับ ก็จะได้ลัคนาเกิดออกมา ซึ่งการทายจากลัคนาเกิดนะครับ จะมีความแม่นยำสูงนะครับ มากกว่าการใช้ราศีทายนะครับเราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าแต่ลัคนาราศีเนี่ยดวงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ทีนี้มาดูดวงของคนลัคนาราศีตุลนะครับ คนลัคนาราศีตุลเนี่ยในเดือน ธันวาคมเนี่ยถือว่าท้าทายนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเดือนที่คนลัคนาราศีตุลเนี่ยได้รับแรงกดดันในชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษนะครับ โดยเฉพาะเรื่องกดดันที่เกิดขึ้นจากปัญหาภายในบ้านภายในครอบครัวเนี่ยจะเยอะนะครับต้องอดทนนะครับถึงจะผ่านไปได้ ถ้ามาดูในเรื่องของการงานคนลัคนาราศีตุลนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ค่อยดีนะครับ จะได้รับแรงกดดันตลอดทั้งเดือนนะครับ ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกนะครับ มันจะเป็นสาเหตุมาจากมีปัญหาอะไรจุกจิกจุกจิกภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับ ทำให้แบบกระทบกับเรื่องการงานค่อนข้างที่จะหนักนะครับ ซึ่งในช่วงวันที่ สาม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเนี่ยปัญหาเนี่ยมันจะเยอะมากๆ คือปัญหาอะไรก็ไม่รู้ในในบ้านในครอบครัวเนี่ยแล้วมันก็เข้ามากระทบเรื่องของการงานนะครับแต่ว่าปัญหาต่างๆเหล่านั้นนะครับจะเริ่มทุเลาลงนะครับจะเริ่มแบบจัดการกันไปได้มากขึ้นเนี่ยในช่วงของท้ายๆเดือนคือวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับส่วนเรื่องของการเงินของคนลัคนาราศีตุลนะครับก็ยังพอไปได้นะครับในเดือนนี้นะครับเพียงแต่ว่าช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเนี่ยมันจะมีปัญหาทางด้านการเงินโชคลาภเข้ามาแบบมันจะต้องแบบได้อย่างเสียอย่างอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเออถ้ายูเลือกอันนี้ยูก็ต้องเสียอันนี้นะแต่พอเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนนะครับปัญหาทางการเงินเนี่ยก็จะแก้ไขกันไปได้แล้วก็มีความลงตัวที่มากขึ้นเองนะครับสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวของคนลัคนาราศีตุลนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ช่วงต้นคลิปนะครับก็คือว่ามันจะเกิดความปั่นป่วนวุ่นวายมากพอสมควรในเดือนนี้นะครับจะร่องจะมีปัญหาขัดแย้งคนที่บ้านคนที่บ้านอาจจะแบบทะเลาะกันแล้วมันก็อาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องของบุตรบริวารอย่างนี้นะครับแล้วมันอาจจะมีปัญหาเนื่องจากการจัดแจงทรัพย์สินเงินทองหรือว่าการจัดแจงกองมรดกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่มันไม่ลงตัวนะครับแต่ว่าถ้าปัญหาต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเกิดขึ้นนะแล้วคนลัคนาราศีตุลเนี่ยตั้งสติให้ดีค่อยๆแก้ไปทีละเรื่องนะครับอย่าทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่นะครับมันก็เป็นปัญหาเพียงชั่วคราวเท่านั้นนะครับทีนี้สำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศีตุลนะครับดูเหมือนว่าเดือนนี้จะเป็นไปได้ด้วยดีตลอดทั้งเดือนนะครับคนรักคู่ครองเนี่ยจะให้ความสนับสนุนเจ้าชะตาเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับเพียงแต่ว่าช่วงครึ่งเดือนแรกอาจจะเป็นปัญหาขัดแย้งกันนิดหน่อยนะครับเพราะว่าผลประโยชน์อะไรบางอย่างเนี่ยมันไม่ลงตัวนะครับแต่ก็สบายใจได้นะครับเพราะว่าพอเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนเนี่ยทุกอย่างก็จะกลับมาปกติมากขึ้นเองนะครับสำหรับคนโสดนะครับเดือนนี้มีโอกาสที่จะเจอคนถูกอกถูกใจเข้ามานะครับแต่ว่าคนที่เข้ามาในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นนะครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ยอย่าเพิ่งคบนะครับ เพราะว่าคบแล้วเนี่ยอาจจะแบบทะเลาะกันบ่อยนะครับ ขัดแย้งกันบ่อยนะครับ ให้เลือกคบกับคนที่เข้ามาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนเนี่ยน่าจะดีกว่าแล้วก็มีปัญหาน้อยกว่าครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงของทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวง การเสริมดวงนะครับ แล้วก็เรื่องเนื้อหาอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ก็สามารถติดตามช่อง OSATI Channel ได้นะครับ โดยการกด subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามได้ทางเพจ Facebook แล้วก็ทางช่องทาง Instagram นะครับ วันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ